สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 2 เดือนธันวาคม เดือนสุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะพ.ศ. 2564 เราจะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันแล้วค่ะ วันนี้เด็กพบกับควงเราจะมาเรียนสระกันค่ะ เอ๊ะเด็กๆยังจำได้ไหมคะลูก ว่าคลิปวิดีโอที่แล้วเด็กๆเรียนสระอะไรไปยังจำได้ไหมคะติ๊กตอกติ๊กตอกสระเอะนั่นเองค่ะสระเอะเสียงสั้นเดี๋ยวคองขอทวนสระเอะก่อนนะคะลูกสระเอะสระเอนำหน้าแล้วก็ตามด้วยสระอะสองหัวนั่นเองคือสระเอะใช่ไหมคะตรงกลางก็จะเป็นพยัญชนะนั่นเองเช่นคำว่าเตะ เบะ ถูกต้องแล้วค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนสระเสียงยาวสระเอนั่นเองค่ะลูกสระเอ อ่านออกเสียงว่าเอ เด็กๆเขียนให้ถูกต้องนะคะลูกบางคนจะชอบเขียนลากลงมาแล้วค่อยม้วนหัวใช่ไหมคะแต่วิธีการเขียนของเขาที่ถูกวิธีนั่นก็คือเขียนหัวก่อนม้วนหัวที่เส้นบรรทัดก่อนแล้วก็ลากขึ้นไป ที่ข้างบนก็จะได้สระเอที่ถูกต้องและก็สวยงามนะคะเด็กๆอย่าลืมนะคะลูกฝึกให้เป็นกิจวัตรเราเลยให้ชินเลยว่าเราต้องเขียนหัวก่อน ต่อไปเรามาฝึกอ่านกันค่ะสระเอเสียงยาวนะคะลูกเสียงยาวยาวคำที่หนึ่งเลย ทอเอเทเด็กๆดูนะคะลูกดูไปด้วยแล้วก็ฝึกพูดตามคุณครูนะคะสระเอนำหน้าแล้วก็ตามด้วยพยัญชนะทอทหารนั่นเองเวลาสะกดเราจะสะกดออกเสียงพยัญชนะก่อนแล้วก็ตามด้วยสระนะคะทอเอเทต่อไปค่ะ ขอไข่สระเอใช่ไหมคะลูกขอเอเข ต่อไปค่ะคำที่สามหอเอเห ต่อไปค่ะลูกกอเอเก จอเอเจ ฮอเอเฮลอเอเล และก็ซอเอเซซอโซนะคะลูกออกเสียงซอสระเออยู่ด้านหน้านะคะลูกคำสุดท้ายมอเอเม มอม้านะคะลูกสระเอแล้วก็มอม้านะคะเดี๋ยวเราไปฝึกอ่านคำที่เป็นสองพยางค์กันบ้างค่ะเด็กๆขา เด็กๆเห็นแล้วแหละเดี๋ยวคุณครูวงกลมก่อนนะคะลูก สระเอสองตัวใช่ไหมคะแล้วก็พยัญชนะสองตัวใช่ไหมคะลูกเด็กๆสะกดกอเอเกลอเอเลแล้วก็อ่านรวมกันว่าเก เล คำต่อไปค่ะเอ๊ะเด็กๆเห็นสระอะไรบ้างลูกเด็กๆเห็นอะไรบอกคองสิคะเห็นตัวแรกเลยคือสระเอ คำตัวสุดท้ายเลยคือสระอาสระอาลากข้างเด็กๆคงไม่ลืมเนาะเด็กๆสะกดคำแรกเลยฮอเอเฮ คำที่สองฮออาฮา เฮฮานั่นเองค่ะคำต่อไปเด็กๆเห็นสระอะ และก็สระเอใช่ไหมคะเด็กสะกดเลยเด็กจะได้อ่านได้เอทอทหารอ่านออกเสียงว่าทอทออะทะเสียงสั้นนะคะลูกสระอะทออะทะลอเอเลเลเสียงยาวนะคะสระเอรวมกันเป็นทะเลนั่นเองต่อไปคำสุดท้ายค่ะเด็กๆเห็นสระเอสระเอเสียงยาวนะคะขึ้นต้นมาเลยด้วยสระเอแล้วก็พยัญชนะวอแหวนแล้วก็พยัญชนะลอลิงและตัวสุดท้ายคือสระอาสระอาลากข้างนั่นเองเด็กๆสะกดนะคะวอเอเวลออาลาอ่านว่าเวลานั่นเองค่ะวันนี้เด็กๆได้รู้จักสระเอแล้วก็ทบทวนสระเอไปด้วยนะคะเด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านแล้วก็ฝึกเขียนด้วยจะได้จำได้นะคะเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าเราจะไปรู้จักกับสระตัวอื่นและก็สระเอะ ที่ มีตัวสะกดด้วยค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ